เจอเจ้าของแบรนด์แล้วทั้งที่แล้วเขาเป็นตัวแทนอีฟเอาเอาหมดนี้เลยค่ะมาเอามาให้หนูเลยมา
เหมาเลยนะคะ
นี่เราอยู่ในจุดที่ตัวแทนขายลอตเตอรี่เป็นตัวแทนอีฟโอ้โหเขาเป็นตัวแทนอีฟนะ ขายอะไรคะมาอุดหนุนมา ไม่ว่าจะอาชีพไหนไม่ว่าจะใครก็เป็นตัวแทนอีฟได้ พี่เจอหนูทั้งทีหนูให้พี่หยิบให้หนูเลย
เอาเอาจำนวนที่วันนี้กลับบ้านได้เร็วอ่ะ
วันนี้เพิ่งขายได้สิบใบเอง
เอาเอา
เพิ่งขายได้สิบใบ
เงียบใช่เงียบมากเลย ออกมาเพิ่งขายได้สิบใบ
เหมาเหมาหมดนี้เท่าไหร่คะ
ต้องนับอะค่ะบอสใบละร้อยจะได้กลับไปไลฟ์สด
อ๋อจะได้กลับไปไลฟ์สดอ่ะเอางี้เจอเจ้าของแบรนด์แล้วทั้งที่แล้วเขาเป็นตัวแทนอีฟเอาเอาหมดนี้เลยค่ะมาเอามาให้หนูเลยมา
อ่ะเอางี้
เหมาเลยนะคะ
จะได้กลับบ้านพี่ดึงมาให้หนูเลยมาเดี๋ยวกูไปขายมึงต่อ
เจ๊สะพายต่อ
เป็นตัวแทนอีฟเจอเจ้าของแบรนด์แล้วทั้งทีเราจะไม่อุดหนุนเขาได้ยังไงเขาอุตส่าห์เป็นตัวแทนเราอันนี้เป็นตัวแทนอีฟมานานยังคะ
ถอดแมสไหมฮะถอดแมสได้นะถอดแมสไหมพี่
ยังไม่ถึงปีอะค่ะบอส
แล้วเคยคิดบ้างไหมว่าจะเจอจ๋า
อยากเจอค่ะเพราะว่าโอ้โหใครที่ได้เจอบอสจ๋านี่
ก็เหมือนได้โชคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอให้หนูเจอพี่และหนูก็ได้โชคนะคะ
ค่ะ
จะเอาไปแจกลูกเพจอ่ะพี่นับมาเท่าไหร่เร็วๆ
แต่ผมว่าวันนี้พี่ก็กลับบ้านพักผ่อนได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวต้องกลับไป
ใช่ เรียบร้อยค่ะโอเค
ค่ะ ขอบคุณนะคะบอส ขอบคุณนะคะบอสค่ะ
ค่ะเร็วๆขอให้พี่ให้ให้พรหนูหน่อยอ่ะ
ขอให้โชคดีถูกรางวัลนะคะ ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
โอ้สาธุค่ะ
บอส
ขอให้พี่รวยๆเฮงๆเหมือนกันนะคะขอขายให้ขายของดีๆเดี๋ยวถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกันหนูไหม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
รวยแน่รวยแน่ๆช่วยทัก
ฝากร้านพี่ตุ๊กขายอีฟด้วยนะคะ
พี่พี่ก่อนนะชื่ออะไรนะครับพี่
เออ
พี่ตุ๊กขายอีฟค่ะ
ตุ๊กนะครับแต่คนขายยิ้มหน้าตาผ่องใสหน้าตาสวยนะ
ใช่ผิวนี่คือดี
พี่แกสวยนะ
อันนี้คือทั้งขายลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็ทั้งขายอีฟด้วยขายอีฟขายดีไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
แล้วใช้จริงไหมใช้
เออ
ใช้ค่ะ
เออ แล้วอยู่ๆมาเป็นตัวแทนอีฟได้ไงคะ
ก็อยากอยากได้อาชีพอะค่ะ อยากได้หลาย ๆ อาชีพได้เงินเพิ่ม นี่ลงทุนก็ไม่เยอะนะคะ เปิดเพียงแค่สามพันค่ะ
เอ้
เอ้
ย
ย
ชักชวนเป็นขายของเก่งอะโอเครวยๆพี่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
นะคะ
พี่ขอบคุณมากมากครับ
นะคะ สำหรับดวงรอบนี้เอารวยๆทุกคนเอารวยรวยรวย
ค่ะ ค่ะ